สาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว หน่วยที่ 21 อวกาศ
สวัสดีค่ะครูซา
สวัสดีค่ะคุณครูทิพย์
แล้วก็สวัสดีเด็กทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะเป็นไงบ้างคะเราเรียนไปแล้วนะคะหน่วยที่ 20 นะคะสัปดาห์นี้นะคะเรามาต่อด้วยหน่วยที่
ค่ะ
21 นะคะเรื่องอวกาศนะคะเรามาดูกันนะคะว่าอวกาศคืออะไรนะคะอวกาศก็คือบริเวณที่อยู่ไกลออกไปจากโลกอวกาศเป็นที่อยู่ของดาวเคราะห์นะคะการเดินทางสำรวจสิ่งต่างๆนอกโลกที่ต้องอาศัยมนุษย์อวกาศเดินทางไปสำรวจโดยยานอวกาศนะคะนี่เคยเห็นคุณครูทิพย์เคยเห็นในทีวีไหมคะ
ค่ะ
ที่มีจรวดส่ง มนุษย์อวกาศใช
นักบิน อ๋อ่ค่ะเคยเห็นค่ะใช่
ขึ้นไปสำรวจ เนี่ยส่วนมากเขาจะไปสำรวจดาวอังคารนะคะแล้วก็ดาวเคราะห์ของเราจะมีทั้งหมด 9 ดวงนะคะ ก็จะเป็น ดาวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธดาวศุกร์โลกนะคะและมีอีกหลายๆดาวนะคะแล้วก็อวกาศของเรานะคะก็จะมีปรากฏการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุริยุปราคาจันท้รุปราคานะคะคุณครูทิพย์นะคะ
โอ ค่ะ
ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะวันที่1เรื่องที่1ก็คือดาวเคราะห์ 2 ดาวฤกษ์ 3 สุริยุปราคา 4 จันทรุปราคาและ 5 การเดินทางในอวกาศนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ
ค่ะ ค่ะเด็กๆคุณครูมีคำศัพท์นะคะมาฝากเด็กๆนะคะสัปดาห์นี้นะคะมีทั้งหมด4คำนะคะคำที่1ค่ะเด็กๆคำนี้นะคะอ่านว่า อะไรคะ เห็นไหมคะเห็นแล้วนะคะ W W wall แปลว่ากำแพงค่ะเด็กๆอีกรอบนึงนะคะ W W wall แปลว่ากำแพงค่ะ ต่อไปนะคะคำที่2ค่ะ คำนี้นะคะ G G grass แปลว่าต้นหญ้าค่ะเด็กๆ G G grass แปลว่าต้นหญ้าค่ะ คำต่อไปค่ะคำที่3ค่ะ D D dress แปลว่าชุดกระโปรงค่ะ D D dress แปลว่าชุดกระโปรงค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ T T tall แปลว่าสูงค่ะ T T tall แปลว่าสูงค่ะ
มาค่ะเด็กๆนะคะสัปดาห์นี้นะคะหน่วยนี้เราจะมีคำศัพท์ภาษาไทย4คำนะคะซึ่งจะมีคำว่าจำปี กำมือ กำไล ขำขันนะคะเดี๋ยวเรามาสะกดกันนะคะจออำจำปออีปี จำปี เด็กๆสามารถสะกดตามครูได้นะคะคำต่อไปนะคะกำมือกออำกำมออือมือกำมือนะคะคำต่อไปนะคะกำไล กออำกำลอไอไลกำไล คำสุดท้ายนะคะ ขำขันนะคะขออำขำขออะนอขันขำขันนะคะ ในเมื่อเราสะกดกันแล้วเรามาดูวิธีเขียนนะคะ คำแรกจำปีนะคะเด็กๆก็ต้องเขียนแบบนี้นะคะจอจานนะคะ สระอำ แล้วก็ปอปลานะคะปออีปี สระอีนะคะเด็กๆเสร็จแล้วนะคะจำปี ต่อไปนะคะกำมือ อันดับแรกเราต้องเขียนกอไก่ สระอำนะคะ มอม้า จะผสมด้วยสระอือนะคะเด็กๆนี่ ต่อไป กำไลนะคะนี่ กออำกำ นี่ลอไอไล อันนี้จะเป็นสระไอไม้มลายนะคะเด็กๆสระไอจะมี2ตัวนะคะไม้มลายกับไม้ม้วนนะคะเด็กๆนี่ไม้ม้วนจะเป็นแบบนี้นะคะ คำสุดท้ายนะคะขำขันนะคะ ขออำขำ ขอ อะ นอ ขอโทษค่ะ ขออะนอขันนะคะ ถ้าเราเขียนเราจะต้องเขียนไม้หันอากาศข้างบนนะคะเราจะเปลี่ยนรูปจากสระอะมาเป็นไม้หันอากาศข้างบนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์มีแค่นี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนรู้เกี่ยวกับอวกาศแล้วนะคะเราจะมีดาวเคราะห์ทั้งหมด9ดวงนะคะ เด็กๆไปศึกษาดูนะคะซึ่งคุณครูจะมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูเกี่ยวกับดาวเคราะห์ต่างๆนะคะและเด็กๆอย่าลืมนะคะอ่านคำศัพท์นะคะภาษาอังกฤษ4คำนะคะและภาษาไทยอีก4คำนะคะและที่สำคัญคุณครูทิพย์อย่าลืมทำอะไรคะ
ค่ะ ทำอะไรเอ่ยทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะส่งรูปภาพกลับมาด้วยนะคะเด็กๆ
แบบฝึกหัด ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ